ก็ยังไอเกษตรกรเปิดใจใช้ซีพีหมอดินค่ะดีทั้งดินดีทั้งน้ำยางค่ะ
อืม
น้ำยางก็ออกเปอร์เซ็นต์ก็ดีใช้แล้วคุ้มจริงๆค่ะ
สวัสดีครับผมน้องเบสจากปุ๋ยซีพีหมอดินครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมแปลงของกลุ่มสกยลำไพพัฒนา ที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลากลุ่มนี้นะครับมีสมาชิกสามสิบหกคน สองพันกว่าราย แปลงเขาจะเป็นอำเภอสมาชิกเขาอยู่อำเภอเดี๋ยวไปเยี่ยมชมแปลงกันได้เลยครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ผมมาเยี่ยมแปลงนี่ของพี่ผิดนี่พี่ผิดเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสกย
สกยลำไพลพัฒนาค่ะ
มีสมาชิกกี่คนพี่ผิด
สามสิบหกคนค่ะ
โอ้โหพื้นที่ทั้งเม็ดรวมรวม
สองพันวารายค่ะ
กลุ่มสกยนี่เบสถามเป็นความรู้เรารวมกลุ่มเผื่ออะไรพี่ผิด
เราก็ทำยางรมควันไม่ต้องไปขายน้ำยางแต่ละวันคือถ้าขายแต่ละวันก็ไม่มีกำไรรายได้รมควันบันนี้
อ่า
กิโลมันก็ออก
อ่าครับ
ยางเราก็สามารถที่ขายได้ราคาดีสิ้นปีเราก็มีปันผลให้สมาชิกกันทุกคน
โอ้แต่ผมเห็นเดินเดินแล่ส่วนพี่ผิดนี่อย่างสวยนะน้ำยางออกดีนะ
ค่ะ
พี่ผิดใช้ปุ๋ยอะไรอยู่อะพี่
ใช่ซีพีหมอดินค่ะตอนแรกใช้อินทรีย์ก่อนพอไปตักสี่ห้าเดือนก็ไปใช้อินทรีย์เคมี
อ่า
จุดสิบสามสิบนั่นแหละพี่ใส่
อำเภอเทพานะตรงนี้นะ
ค่ะ
ตอนฝนนี่คือช่วงพฤษภาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ปกติอัตราการใส่ของพี่ผิดนี่พี่ผิดใส่อยู่เพื่อ
พี่ใส่โยรายละสองซอบ
รายละสองกระสอบ
ค่ะ
อ่าใส่เดียว เห็นผลอะไรมั้งในการใส่ปุ๋ยอินทรีย์
เห็นว่าดินดีใบเขียวเปลือกนวล
ดินดีนี่คือเราเราสังเกตได้เลยว่าดินมันดีพันเพื่อไม่มีกี่เดือนมันเป็นพันเพื่อพี่
ใช่มันดินมันพลุยมัน
อ๋ อ
ดินมันดีแหละ
อืมมัน
ยางก็ออก
อ่าแล้วก็นายางก็นิ่ม
ค่ะ ค่ะหน้ายางนิ่มเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ลดเลย
ใช่ไหม ถึงพอทัดจากนั้นกันยา
ก็ไปใช้อินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี
ค่ะสูตรสิบสามสิบไปใช้
สิบสิบสามสิบใช่ไหมครับอัตราการใช้
ค่ะ รายละซอบ
ลายละกระสอบ
อืม
อ่าผลพันผือมั้ง
ผลก็อันแหละแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ดีไม่ลดคือทุกคนชอบแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่ลด
อ่า อ่า
ไม่ลดเลยตั้งแต่ปีใช้มาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย
หลายปีนี่ กี่ปีแล้วพี่ปิดใช้มา
แปดเก้าปีแล้วใช้อืม
อัน ไปกับปีแล้ว
ค่ะ
ใช้เฉพาะสูตรสองสูตรนี้มาตลอด
สองสูตรนี่
อ๋อแล้วก็ทำให้หน้ายางนิ่ม
ค่ะ
อ่าดินดีเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนด้วย
อ๋อ ไอ้ยะ ไม่อยากเปลี่ยนเลยนะ
ค่ะ
พออะไรครับแต่ไม่อยากเปลี่ยน
เราใช้แล้วดีก็ไม่รู้จะเปลี่ยนซอย
นั่น
ค่ะสมาชิกก็ไม่อยากจะเปลี่ยนกันพอถามว่าจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนจะจ่ายตัวนี้แหละ
อ๋อ อ๋อเคยไปเคยไปถามกันแล้ว
ค่ะ ค่ะเคยถามพอประชุมใหญ่จะถามกันทุกปีว่าจะเปลี่ยนไหม
อืม อืมครับ
ทุกคนก็ว่าไม่เปลี่ยน
ข้อเลยได้ไหม
ได้
ว่าว่าออกจริงๆ
เดี๋ยวปีกดินไอ้แล้วมา
ไอ้ยาไปเลยไปกันนะมามาลองเลยมา
ตัดยาง
ไอ้ยา
อืมอืม
อ๋อเขาตัดกันเป็นนี่เหรอพี่พิษนี่
มันแหละ
โอ้ตัดเสี้ยนจังผม
ลองอืม
ผมขอลองนิดได้ไหม
เอาได้ได้ได้
โอเคมาครับมา ได้นะ
ได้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 
ยา โอกดีนะนี่นะ กลุ่มเราเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะมีการขยายสมาชิกเพิ่มเพิ่มได้ไหมครับ
ค่ะก็รับเพิ่มทุกปีค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ช่วงพันลายแล้วนะในลำไส้พี่พิษมีฝากอะไรถึงเกษตรกรไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็ยังไอเกษตรกรเปิดใจใช้ซีพีหมอดินค่ะดีทั้งดินดีทั้งน้ำยางค่ะ
อืม
น้ำยางก็ออกเปอร์เซ็นต์ก็ดีใช้แล้วคุ้มจริงๆค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พิษหมานะครับขอบคุณหมานะคร
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ